ไปเลย อ่ะงานวันนี้อ่ะ
อ่ะสองคนพูดถึงงานวันนี้จ้า
งานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมงานในวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับก็นี่เป็นครั้งแรกที่แบบฟอสกับน้ำตาลได้มาร่วมงานกับ LESASHA ก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับแล้วก็วันนี้มีแฟนๆให้การต้อนรับเราเยอะมาก
นี่ไง
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็อย่างที่บอกจริงๆเราเคยเจอกันตามแบบรายการเนาะไม่เคยออกอีเวนต์ด้วยกันก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณทาง LESASHA มากๆเลยนะคะที่ให้พวกเรา
ใช่
เดี๋ยววันนี้ตามีร้องเพลง
ใช่ก็จริงๆแล้วอย่างฟอสเนี่ยเขาจะมีคอนเสิร์ตเขาจะมีงานอีเวนต์บ่อยนะคะวันนี้ก็จริงๆก็ดีใจที่ได้แบบมาร้องเพลงที่งาน LESASHA นะคะก็ได้ฝึกความตื่นเต้นของเราด้วยเพราะว่าน้ำตาลไม่ค่อยได้ร้องเพลงบ่อย ก็ตื่นเต้นก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ช่วยกันร้องตามน่ารักมากๆเลย
เดี๋ยววันนี้แฟนคลับคู่ก็มา
อะไรฝั่งนู้นไม่เปิด
ใช่ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับก็พี่ก็ยังคุยกับน้ำตาลอยู่ด้านหลังอยู่ว่าน้ำตาลแบบตื่นเต้นไหมแบบน้ำตาลจะตื่นเต้นไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกน้ำตาลว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่แบบน้ำตาลจะได้ฝึกเพราะว่าเดี๋ยวพอซีรีส์น้ำตาล on ไปแล้วผมบอกเลยว่ายาวแหละ ร้อง
สาธุค่ะ
ร้องไปเลยแบบว่า29 วันแล้วกันวันหนึ่ง
นอกจากวันนี้มาทำยังมีกิจกรรมพิเศษอะไรที่ได้ทำ
ใช่วันนี้เราได้แบบเล่นเกมร่วมกับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นเกมที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ของฟอสนี่เขาแบบเป็นแบบจ้องตาเป็นอะไรที่แบบว้าวมากนะ
ถ้าแบบว่า ถ้าแฟนๆยังแบบเขาเรียกว่าไงยังมีภูมิต้านทานกับผมมากกว่านี้นี่ผมน้ำตาไหลแล้วครับ
น่ารักน่ารัก
ใช่ผมแอบไหลไปแล้วตั้งแต่แบบแพ้แฟนคลับ แต่วันนี้แฟนคลับแพ้ผมสลับกันบ้างแล้วกันให้ผมชนะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าเวลาไปออกงานไหนแฟนๆก็ยังให้กำลังใจอย่างอบอุ่นเหมือนเดิม
ใช่ ตามมาแบบตามมาเชียร์ตามมาให้กำลังใจก็ขอบคุณ
ก็แบบแฟนๆแบบทางบ้านของพวกเราเนี่ยแบบว่าเวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าสมมติว่าผมมีงานหรือน้ำตาลเนี่ยเขาก็แบบช่วยกันมาอยากเจอเราก็แบบเป็นกำลังใจให้เราด้วยก็แบบว่า
มี
แฟนน่ารัก เพราะว่าจริงงานบ้านเราก็แบบมีค่อนข้างบ่อยเลยใช่ก็แบบรู้สึกว่าแฟนๆก็แบบเรากลัวบางครั้งอ่ะบางคนแบบมาจากต่างจังหวัดหรืออย่างเมื่อกี้บางคนมาจากแคนาดาอย่างเงี้ย ก็แบบโอ้โหแฟนมาเขาแบบมาพื้นที่อยากมาเจอก็
พรุ่งนี้ไม่ไป ที่อ๋อ
เอาสุดท้ายแล้วให้ฝากผลงาน
เออจะบอก
แฟนๆของติดตามได้มีอะไรบ้าง
ค่ะตอนนี้นะคะที่กำลัง on air อยู่ก็มีละครรุ่นทองนะคะกับทาง GMMTV ค่ะก็มีกับทาง True นะคะก็เป็นเรื่อง Lawless Forever ค่ะทาง GMMTV ก็กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วค่ะเป็น Girl Love เรื่องแรกของน้ำตาลด้วยที่ในวันนี้ทางที่ฝากด้วยค่ะ
นะ
ฟอสนะครับผมเองก็มีสายเดี่ยวเทวดานะครับแล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีนะครับผมจะมีงาน
สามแยก
แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครคิดถึงพวกเรานะครับ
สามแยก
เรายังมีรายการนะครับผมที่แบบว่ากำลัง
ก่อน
on กันอยู่เลย ตอนนี้ EP 5 แล้ว
ใช่
ซึ่ง <laughs> เป็นคอนเทนต์ของน้ำตาลเหมือนกันนะครับผมใช่
คือจริงๆเราต้องบอกว่าน้ำตาลกับฟอสเนี่ยเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
แต่ว่าพอได้ไปถ่ายรายการไทยซีซั่นด้วยกันก็ทำให้เราเหมือนแบบ จริงๆก็กระชับมิตรแหละน้ำตาลรู้สึกว่าเออก็สนิทกับฟอสสนิทกับเพื่อนๆคนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ฝากติดตาม
รายการก็สนุกมากๆครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็ EP 6แล้วก็ฝากด้วยนะครับผมใครที่แบบว่าติดตามผลงานพวกเราอยู่ก็อย่าลืมติดตามพวกเรา
ใช่แล้ว
โอเคค่ะ
ครับ ครับ